สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเช้าๆนะคะ เป็นเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 นะคะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีทีดีทีเด็ดมาฝากอีกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นแนวทางเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ เข้ามาแล้ว 3 งวดติดนะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ ช่วยกดแชร์ค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่างวดนี้ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ เลขวิ่งล่างอย่างเดียวฟันตัวไหนมา ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปแรกของวันค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาพบเจอกันนะคะ เช้าวันอาทิตย์เนาะเผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็มาถึงกลางงวดแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ 8 ธันวาแล้วเนาะเลขออกวันที่ 16 นะคะ ถือว่าเป็นครึ่งกลางแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ มีตัวดีตัวเด็ดคิดไว้ในใจแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไปหยิบไปจับตัวใดไว้ไปนะคะ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกับเซียนซองน้ำแน่เนาะคลิปนี้นะคะ คือจังที่แจ้งไว้ต้นคลิปนะคะเซียนซองมีแนวทางดีๆมาฝาก เป็นในส่วนเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะ สังเกตมานี่คือเซียนซองใดมานะคะเว้าตามตรงเลยนะคะเซียนซองใดมางวดเมื่อกี้นะคะ เพิ่นไหมาเนาะจากผู้ใหญ่ใจดีท่านนึงนี่ละนะคะ เพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เข้ามา2งวดแล้วนะคะ หมายถึงว่าเพิ่นคุยกับเซียนซองงวดเมื่อกี้นะคะ ก็คือเข้างวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็16พฤศจิกายนนะคะกะงวดนี้ได้มาแล้วดีว่าสั่น1ธันวาที่ผ่านมาหั่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าให้เซียนซองน่ะลองไปหาตัวจับเด้อคือเพิ่นให้เซียนซองซื่อๆหั่นน่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะหาถือเลขว่าสั่นเพิ่นแม่นอยู่ดีว่าสั่นเข้ามา2งวดแล้วเซียนซองก็เลยจดไว้ถ้าเบิ่งนะคะ ผลปรากฏว่างวดเมื่อกี้นะคะ เลขล่างออก61คุณพ่อคุณแม่อะเดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างก่อนนะคะเซียนซองจดสถิติเนาะที่เพิ่นบอกมาว่างวดวันที่1พฤศจิเนี่ยให้ตัวใดแล้วเขาจังใดนะคะ แล้วก็16พฤศจิกายนนะคะให้ตัวใดแล้วเขาแบบใดแล้วก็ล่าสุดก็คือ1ธันวานะคะนี่ ฟังเซียนซองเว้าก็สิงงๆแน่นะคะคุณพ่อคุณแม่เบิ่งตัวเลขไปนำแล้วกันนะคะ อันนี้คือ หลักฐานเดิมนะคะย้อนหลังนะคะคุณพ่อคุณแม่ขานะคะต้องบอกจังสีก่อนว่าเซียนส่องเอามาให้เบิงเพื่อให้ FC ทุกท่านนะคะเบิงเป็นแนวทางนะคะเบิงเป็นสถิตินะคะว่าเฮาสิจับทางแบบใดนะคะ งวดที่เพิ่นให้มาล่าสุดเนี่ยเซียนส่องเพิ่งเห็นงวดนี้นะคะเป็นงวดที่3แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่นบอกว่านี่มันเข้ามา2งวดแล้วเด้นี่เข้าล่างอีหลีเพิ่นบอกว่าเป็นล่างอย่างเดียวว่าซั่นงวดแรกนี่คือ1พฤศจิกายน2567เพิ่นฟันมาคือเป็นเลขเด่นล่างหั่นนะว่าง่ายๆเนาะคุณพ่อคุณแม่ ให้5กับ2ว่าสั่นผลออกไปที่32เนาะเลขล่างนะคะเข้า2นี่เข้าเป็นหลักหน่วยนะคะงวดที่2บาทที่นี่16พฤศจิกายนนะคะเพิ่นฟันมานะคะเด่น8กับ3ล่างอย่างเดียวผลปรากฏว่างวด16พฤศจิกาคุณพ่อคุณแม่คะเลขออก38ว่าสั่นงวดนี้กอดข้อกันมาเบิ่งดูอ้าวนี่ถึงใจแล้วนะคะบาทที่นี่นี่งวดที่3นะคะล่าสุดเลยนะคะเซียนส่องใดมานี่ก็คือจดไว้ถ้าเบิ่งหั่นละ1ธันวาคม67นะคะก็จะเบิ่งว่าสิเดินอีกบ่สิเข้าอีกบ่นะคะเป็นตาเอามาให้ FC แฟนช่องได้พิจารณาบ่นะคะเพิ่นฟัน0กับ1มาคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมาหั่นนะผลปรากฏว่าเลขล่างนะคะออกไปที่61งวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะถือว่าเข้า3งวดติดแล้วนะคะแล้วก็เป็นล่างอีหลีพร้อมล่างอย่างเดียวนะคะเซียนส่องเห็นว่า ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะคะต่อคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะเซียนส่องก็เลยอยากจะ เอามานำเสนอนะคะเพื่องวดนี้นะคะเดินอีกเดินต่อนะคะเข่าอีกเนาะ FC ทุกท่านทุกคนนะคะจะได้โชคได้หมานนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขแล้วนะคะรู้สึกว่าเป็นตะคือบอหรือว่าเป็นตะจับคู่มากกับตัวใดนะคะฝาก FC ทุกท่านนะคะคอมเมนต์บอกเซียนส่องนำแน่เนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวเซียนส่องขอเขียนตัวเลขสักครู่หนึ่งนะคะ ตั้งชื่อว่าเลขวิ่งล่างอย่างเดียวนี่ละเนาะ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นชื่อหยังนะคะที่จริงมันเป็นเลขเด่นล่างนะคะ เลขวิ่ง ล่างอย่างเดียว ถ้ามาล่างแบบนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่มาล่างสิทุกงวดทุกงวดนะคะถ้าผู้ใดที่เป็นสายเมื่อยสายแลนนะคะจะรู้ดีว่าถึงแม้ว่าจะให้มา2ตัวนะคะแต่ถ้าลงทุนแค่ล่างนะคะยังไงถ้ามาล่างไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะยังไงก็มีกำไรอยู่แล้วอันนี้สายเมื่อยสายแลนเพิ่นสิเข้าใจดีนะคะแล้วก็สำหรับเลขล่างนี่ก็ สามารถรูดได้เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่แม่นตะเมื่อยตะแลนนะคะเพราะว่ามีแค่2หลักนะคะสามารถรูดได้นะคะยังไง FC ก็ลองพิจารณาดูเนาะ งวดนี้ประจำงวดวันที่16ธค67นะคะ วิ่งล่างอย่างเดียวนะคะงวดนี้เพิ่นให้มาบอกว่า 1กับ5ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ วิ่งไปที่1กับ5ล่างอย่างเดียวนะคะ เป็นตะคือบอ FC ว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นตะว่าเป็นตะ1หยังเป็นตะหาหยังคือสิจับคู่มานำกันอยู่บ่ออก61แล้วสิมาออก51บ่เป็นไปได้บ่ <laughs> หนูก็บ่สามารถ confirm ได้คือกันนะคะเพราะเลขมันยังบ่ออกนะคะ ต้องรอหลัง4โมงแลงนะคะจังสิบอกได้ว่า1จะมาล่างจริงไหม5จะมาล่างจริงไหมนะคะหรือว่าสิจับคู่กันมาบ่นะคะยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะถือว่างวดนี้นะคะเซียนส่องเพิ่งเอามาเปิดตัวทางช่องนะคะเป็นงวดแรกนะคะสิงวดแรกแหกมานบอหรือจังใดนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ ก่อนอื่นแคปหน้าจอก่อนคุณพ่อคุณแม่ นี่ละ เลขวิ่งล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่นให้มากก็คือ1กับ5นะคะประจำงวดวันที่16ธันวาคม2567นะคะ ลองเบิ่งเนาะ เซียนส่องกับว่างามอยู่ดิหนูว่า งวดนี้นะคะหาเด่นอยู่ดิหนู ตามที่นำเสนอแนวทางนั้นแนวทางนี้มาหลายๆเนาะแล้วก็กระแสนะคะรู้สึกว่าค่อนข้างว่า หาค่อนข้างมาแรงนะคะในงวดนี้นะคะจะเป็นจังใดกะ มาลุ้นกันคือว่าหั่นละเนาะ ลองเอาไปพิจารณานะคะสิจอบสิซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้นะคะทางงวดนี้เพิ่นเดินงวดหน้านะคะเฮาค่อยตามค่อยเอาก็ได้นะคะค่อยเอามาพิจารณาก็ได้เนาะ โอเคนะคะอ่ะโอเคแนวทางตัวเลขก็ตามนี้นะคะเลขวิ่งก็มีแค่นี้นะคะหนูกัจักสีเว้ายังไปไลฟ์กว่านี้แล้วนะคะกะก่อนสิปิดคลิปนะคะก็คือเก่านะคะขอขายของแน่นะคะสำหรับผู้ใดที่ ใส่อยู่แล้วนะคะหรือว่าผู้ใดที่อยากลองสั่งไปใส่นะคะครีมหน้าใสของเรานะคะจิเอิญว่าครีมหน้าใสก็ได้ครีมหน้าขาวก็ดีครีมรักษาฝ้าก็ดีนะคะครีมเด็กน้อยก็ดีนะคะหมายถึงว่าใส่แล้วมันหนาเด็กนะหนานุ่มชุ่มชื่นนะหนาเบิ้งเด็กกว่าวัยเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลยนะคะสำหรับ ครีมหน้าใสของเรานะคะมือนี้เส้นซองเสียอื่นๆ <laughs> อย่ากลุ่มผู้ลงแม่เป็นวัดนะคะขออภัยเด้อบอกไปว่ามากกับสีลืมคำบอกเจ้าของบ่ค่อยลื่นไหลปานใดตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะเรื่องฝ้าค่ะกระค่ะจุดด่างดำคนเป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าไม่มีความชุ่มชื้นนะคะหนาเบิงแก้วก็ไหวนะคะเพราะว่าหนาเฮามันแห้งมันหลอกเนาะถ้ายังไปก็บ่ติดทนนะคะเป็นโอกโลกเอกเลกนะคะแนะนำตัวนี้เลยใส่ง่ายๆนะคะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะขอแค่คุณพ่อคุณแม่ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนอนโบกเข้าไปหลายๆใช้ติดต่อกันอย่างน้อย2กระปุกขึ้นไปนะคะผลลัพธ์จะเห็นได้ชัดเจนด้วยตัวเองนะคะรู้สึกว่าหนานุ่มขึ้นหนาสว่างขึ้นฟ้าส่องจางๆนะคะแต่ถ้าอยากให้เพิ่มความมั่นใจนะคะมีหมูถามหมูทักหมูทวงเด้อคุณพ่อคุณแม่ เจ้าไปเฮ็ดหยังมาหน้าเจ้าคือขาวขึ้นแท้เกี่ยวข้าวของตะแล้วมื้อนั้นข้อยยังเห็นเจ้าหน้าขาวฝ้าอยู่มื้อนี้เจ้าคือเป็นหน้าซอๆใสๆ4กระปุกเลยคุณพ่อคุณแม่เอาไปใช้เลยนะคะใครอยากเห็นผลไวให้ใส่หลายๆมันก็ตลับน้อยก็จริงแต่ว่าเอาไปเที่ยแรกเซียนส่องอยากแนะนำให้โบกเข้าไปหลายๆนะคะเพื่อเห็นผลไวขึ้นนะคะถ้าบางๆก็เห็นคือกันแต่ว่ามันสิช้ากว่าผู้ที่โบกหนาๆนะคะเพราะว่าการที่เฮาทาหนานี่เนาะเพื่อเป็นการบำรุงแล้วก็เขาเอิ้นว่าหยังมาร์กไปในตัวนะคะใช้เยอะมันเหมือนจะไปมาร์กในตัวด้วยนะคะมันก็เลยจะเห็นผลไวกว่านะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆหรือว่าครีมกำลังจะหมดแล้วนะคะใช้อยู่ก็ดีนะคะฝากติดต่อมานะคะตอนนี้เซียนส่องสั่งสต็อกมาแล้วประมาณ200กระปุกนะคะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิของน่ะสิอยู่ฮอดมื้อใดเพราะว่าช่วงนี้นะคะออเดอร์ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะช่วงต้นเดือนคุณพ่อคุณแม่กะเป็นท่มช่วงเงินเดือนออกพอดีนะคะแล้วก็ท่มช่วงครีมเพิ่นใกล้สิหมดพอดีสำหรับผู้ที่เพิ่นสั่งไปใส่ก่อนหั้นนะมันก็เลยออเดอร์จะออกไวแน่ผู้ใดที่ลังเลอยู่หรือครีมกำลังจะหมดกะติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ 0940292674 นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะใครมีไลน์แอดมาจะง่ายกว่าใส่เบอร์นี้เข้าไปเลยนะคะเพิ่มเพื่อนจาก ID ก็ได้เพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สะดวกเลยนะคะค้นหาปุ๊บซื้อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชค3นะคะให้ทุกท่านทิ้งข้อความไว้นะคะว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้านะคะก็ยังมีแนวทางดีๆมาฝากอีกเช่นเคยเซียนส่องมีหลักหน่วยล่างแม่นๆคุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่สิได้เอามาประกบกันเลขวิ่งล่างนี่เอาบ่ค่ะถ้าเอาคอมเมนต์บอกว่ารอนะคะเอาก็ได้รอก็ได้แล้วแต่จะคอมเมนต์ยังไงนะคะบ่รู้ว่าไผสิฟังมาฮอดจบคลิปบ่เนาะอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ